แอนนี่ บรูคเล่าเหตุผลไม่ค่อยลงรูปน้องฑีฆายุเพราะคำพูดนี้จากลูกชายค่ะ แอนนี่ บรูคเล่าเหตุผลที่ไม่ค่อยลงรูปลูกชายน้องฑีฆายุ เพราะคำพูดนี้จากลูกชายโซเชียลคอมเมนต์ชื่นชมแนวทางการเลี้ยงลูกค่ะเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ทำหน้าที่แม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างเต็มที่เสมอมาสำหรับแอนนี่ บรูคที่ก่อนหน้านี้มักจะเผยโมเมนต์สุดน่ารักของลูกชายน้องฑีฆายุ แต่ล่าสุดดูเหมือนพักหลังมานี้คุณแม่ไม่ค่อยได้โพสต์โมเมนต์ลูกชายสุดที่รักสักเท่าไหร่ค่ะ ทำเอาแฟนๆแห่คอมเมนต์ถามกันยกใหญ่ ล่าสุดคุณแม่แอนนี่ได้ออกมาเปิดใจเผยสาเหตุไม่ค่อยลงภาพน้องฑีฆายุผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว โดยระบุข้อความว่า ผมขอขอบคุณแม่ที่ให้เกียรติผมมาก ผมทำทุกครั้งในการรูปของผม แม่เลือกถ่ายรูป เลือกถ่ายวิดีโอที่ผมไม่สะดวกใจ เพื่อเอาไปลงในสาธารณะหรือทำคอนเทนต์ ผมรู้สึกว่าตัวเองมีค่ามาก ขอบคุณอิสระที่แม่มอบให้ ผมดู YouTube ช่องหนึ่งตั้งแต่ผมเล็กๆอายุเท่าเขา จนในวันนี้เด็กคนนั้นก็โตแล้ว อายุเท่าผม ผมก็เห็นสายตาเขาแล้ว ผมเชื่อว่าเขาอยากออกจากคอนเทนต์ของพ่อแม่มาก แต่ทำไม่ได้ ขอบคุณนะครับแม่ พร้อมเสริมว่าเมื่อคืนเขาน่าจะคิดอะไรของเขา เขาก็เลยมาพูดแบบนี้กับเรา เราก็ตอบยินดี เพราะเราเข้าใจ เมื่อถึงเวลาที่ลูกโตแล้ว เราก็ต้องคุยกัน ไม่ใช่ใช้อำนาจความเป็นพ่อแม่ทำอะไรตามใจเรา เพราะเชื่อเสมอทุกอย่างเราคุยกับลูกได้ค่ะ งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับที่ชื่นชมและชื่นชอบในตัวของแม่แอนนี่และลูกชายอย่างน้องฑีฆายุ เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ